ค่ะนับดาวดาราพันธ์เศรษฐีภูลสมบัตินะคะ ขนมนะคะที่ส่งมาให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ของพี่เขยนะคะ คือคุณพรของแม่นะคะ ขณะนี้ขนมนะคะได้อยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งนะคะจะนำขนมทั้งหมดนะไปให้นะคะ สุขสันต์วันเกิดคุณพรของแม่นะคะ มาชมกันก่อนนะคะ ว่านับดาวให้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดพี่เขยเขานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมฝอยทองนะคะ ก็จะมีความหมายนะคะ ที่ดีนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีทองหยอดด้วยหรือเปล่าลูก นะคะ ใช่ แล้วก็ขนมปุยฝ้ายนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ขนมเป็นกล่องๆนี่นะคะ แล้วก็ ขอบใจนับดาวมากนะคะ ที่ยังไม่ลืมวันเกิดคุณพรของแม่นะคะ วันนี้พี่กุ้งขอให้นับดาวดาราพันธ์เศรษฐีภูลสมบัตินะคะ เด่นดังรวยในทุกๆเรื่องนะคะ รักและห่วงใยเสมอค่ะ